Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนค่ะ วิชาวิทยาศาสตร์วันนี้ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง เสียงดังเสียงค่อยค่ะ สอนโดยคุณครูพัชรินทร์ ไชยาเลิศ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ เสียงรอบตัวเรา วันนี้คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องเสียงดังเสียงค่อยนะคะ โดยมีตัวชี้วัดที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้อยู่สองข้อด้วยกันนะคะ หนึ่ง ออกแบบการทดลองและอธิบายลักษณะการเกิดเสียงดังเสียงค่อย สอง วัดระดับเสียงโดยใช้เครื่องมือวัดระดับเสียงได้ค่ะ ค่ะนักเรียนคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องลักษณะของเสียงนะคะ ซึ่งวันนี้สิ่งที่เราจะต้องมาเรียนรู้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องการเกิดเสียงดังเสียงค่อยนะคะ เสียงดังเสียงค่อยเป็นสมบัติของเสียงที่เรียกว่าความดังของเสียงค่ะ ขึ้นอยู่กับปริมาณพลังงานของเสียงที่เดินทางมาถึงหูของเรา เช่น เสียงเครื่องบินมีพลังงานเสียงมากก็จะทำให้เกิดเสียงดัง ส่วนเสียงกระซิบมีพลังงานน้อย ก็จะทำให้เกิดเสียงค่อย ซึ่งเสียงต่างๆนี้ก็จะมีปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดเสียงดังเสียงค่อย ซึ่งเราจะต้องศึกษากันต่อไปนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียน เรามาดูปัจจัยที่มีผลทำให้วัตถุเกิดเสียงดังเสียงค่อยกันบ้างนะคะ มีทั้งหมดอยู่สองข้อด้วยกันค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ปัจจัยที่มีผลทำให้เกิดการเกิดเสียงดังเสียงค่อยก็คือ ระยะทางจากแหล่งกำเนิดเสียงค่ะ ถ้าอยู่ใกล้แหล่งกำเนิดเสียง ก็จะทำให้ความดังของเสียงเกิดเสียงดังนะคะ ถ้าอยู่ไกลแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ ก็จะทำให้เกิดเสียงค่อยตามลำดับนะคะ นักเรียนลองดูตามภาพนะคะแหล่งกำเนิดเสียงอยู่ตรงกลางนะคะ หากตีกลองไปแล้ว จุดที่จะได้ยินเสียงดังที่สุดก็คือจุดนักเรียนที่อยู่ตำแหน่ง A นะคะ ส่วนที่จุดที่นักเรียนจะได้ยินเสียงค่อยมากที่สุดก็ย่อมจะเป็นจุดที่อยู่ไกลที่สุดนะคะ ก็คือจุด D นะคะ อันนี้คือลักษณะปัจจัยที่ทำให้เกิดเสียงดังเสียงค่อยกรณีที่หนึ่งก็คือระยะทางจากแหล่งกำเนิดเสียงค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูปัจจัยที่มีผลทำให้วัตถุเกิดเสียงดังเสียงค่อยข้อที่สองกันนะคะ ก็คือพลังงานในการสั่นสะเทือนของแหล่งกำเนิดเสียงค่ะ ถ้าสั่นด้วยพลังงานมาก ก็จะทำให้เกิดเสียงดัง แต่ถ้าสั่นด้วยพลังงานน้อย ก็จะทำให้เกิดเสียงค่อยตามลำดับค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะนักเรียนเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับเรื่องเครื่องมือวัดระดับเสียงนะคะ จากตัวอย่างในภาพนะคะ เป็นตัวอย่างเครื่องมือวัดระดับเสียงค่ะ ในการวัดความดังของเสียง เราจะใช้เครื่องมือวัดระดับความเข้มของเสียง เราจะเรียกเครื่องมือนี้ว่าเครื่องวัดระดับเสียงค่ะ ซึ่งมีหน่วยเป็นเดซิเบลนะคะ อันนี้ก็คือเครื่องวัดระดับเสียงที่นักเรียนควรจะรู้จัก ค่ะ เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับเรื่องเสียงดังเสียงค่อยโดยใช้ตัวอย่างความดังของเสียงเป็นกรณีที่หนึ่งนะคะ ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ผู้ชายสองคนนะคะกำลังเปิดดูโทรทัศน์กันนะคะ ตำแหน่งที่เขายืนอาจจะอยู่คนละตำแหน่งนะคะ ตรงด้านหน้าโทรทัศน์นะคะ ผู้ชายเสื้อสีแดงก็จะบอกว่าเสียงโทรทัศน์ดังจังเลย อันนี้ก็บ่งบอกว่าที่เขาได้ยินเสียงดังนั้นก็เป็นเพราะว่าเขาอยู่ใกล้แหล่งกำเนิดเสียง จึงได้ยินเสียงดัง ส่วนผู้ชายอีกคนที่อยู่เสื้อดำอยู่ตรงยืนอยู่ตรงไกลๆนี้นะคะ เขาก็จะบอกว่าได้ยินเสียงโทรทัศน์ค่อยไม่ค่อยชัดเลย อันนี้ก็บ่งบอกว่าเขาอยู่ไกลแหล่งกำเนิดเสียง เสียงที่เขาได้ยินก็ต้องอ่าได้ยินเสียงค่อยตามลำดับนะคะต่อไปเป็นกรณีที่การออกแรงในการตีกลองนะคะ ภาพที่หนึ่งนะคะ ออกแรงตีกลองน้อยนะคะ แหล่งกำเนิดเสียงสั่นสะเทือนน้อย เสียงที่เกิดขึ้นก็จะให้เสียงค่อย ต่อไปรูปที่สองด้านล่างนะคะ ออกแรงตีกลองมาก แหล่งกำเนิดเสียงก็จะเกิดการสั่นสะเทือนมากเสียงที่เกิดขึ้นก็ย่อมเกิดเสียงที่ดังขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างที่เราเห็นในชีวิตประจำวันเกี่ยวกับเรื่องเสียงดังเสียงค่อยนะคะ ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเสียงดังเสียงค่อยกันไปแล้ว เราก็จะรู้กันแล้วนะคะว่าปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดเสียงดังเสียงค่อยมีอยู่สองข้อด้วยกันค่ะ หนึ่ง ระยะทางจากแหล่งกำเนิดเสียง สอง พลังงานในการสั่นสะเทือนของแหล่งกำเนิดเสียง และเรายังได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเครื่องมือวัดระดับเสียงกันอีกด้วยนะคะ อย่าลืมทำแบบทดสอบให้คุณครูนะคะ ตั้งใจทำให้ได้คะแนนเต็มกันทุกคนเลยนะคะ เจอกันชั่วโมงต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ